สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการในค่ำคืนวันนี้ ในหัวข้อการบ้านการเมืองนะครับ ของ รายการคิดเพื่อชาติ ก็ มีประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจแก่ท่านผู้ชมนะครับ ในประเด็นที่อยากจะนำเสนอเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารกับความมั่นคงของชาติ คำว่าศูนย์ข้อมูลข่าวสารเนี่ยในภาษาอังกฤษก็คงจะเรียกกันว่า Data Center นะครับที่เราเข้าใจกันโดยทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเราเนี่ย เรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับกันว่า ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับในทั่วโลกโดยทั่วไปเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นสิ่งที่ ถือได้ว่าเป็นอะไรเป็นพลังอำนาจอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใดที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารก็ดีองค์กรใดก็ดีที่สามารถจะมีข้อมูลข่าวสารได้ทันต่อกาลเวลาหรือลักษณะ real time information ก็จะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบยิ่งถ้าสามารถบูรณาการ พลังอำนาจทางด้านข้อมูลข่าวสารของรัฐ กับข้อมูลข่าวสารของภาคเอกชนรวมทั้งประชาชนโดยทั่วไปซึ่งปัจจุบันประชาชนเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ได้รับข่าวสารแต่เป็นผู้ที่รับข่าวสารและส่งข้อมูลข่าวสารและเป็นผู้ที่ ให้ ข้อคิด ในเรื่องการทำอย่างไรที่จะ ทำให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ย เป็นประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ต่อสังคมด้วยนะครับผมพูดอาจจะยาวมานิดหน่อยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ได้มองประเด็นที่เราจะคุยกัน บุคคลสำคัญที่จะมาคุยกับเราในวันนี้นะครับซึ่งผมจะเรียนแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับ ก็คือคุณสุชาติมโนมยางกูลสวัสดีครับคุณสุชาติ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ คุณสุชาติมโนมยางกูลเนี่ยครับ ตำแหน่งในปัจจุบันเนี่ยเป็น กรรมการผู้จัดการหน่วยธุรกิจ Data Center
ครับ
ใช่ไหมของบริษัท Powermatic
ครับ
จำกัด
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นว่าตรงนี้มีความ สำคัญอย่างไรแล้วก็ทำไมวันนี้เราเชิญคุณสุชาติ มโนมยางกูลมาคุยกัน
ครับ
นะครับเพราะ ประเด็นในเรื่องของศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับ อีกนิดครับคุณสุชาติ จบปริญญาโท สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ครับ
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เจ้าคุณ ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นสถาบันที่ผลิต ผู้มีความรู้ทางด้านเทคนิคโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิศวกร
ครับ
ที่มีฝีไม้ลายมือออกสู่สังคมเป็นจำนวนมากนะครับเอาละครับ
ครับอาจารย์ครับ
ก็ได้ได้ แนะนำ ชื่อเรื่องแล้วก็ผู้ที่จะมาสนทนากันก็คือคุณสุชาติแล้วนะครับคราวนี้
ครับ
อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้คุณสุชาติครับ
ครับ
อย่างที่ผมเกริ่นมาว่าปัจจุบันนี้ข้อมูลข่าวสารนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เหมือนกับสมัยนี้เราเรียกได้ว่าคนที่มีหูทิพตาทิพย์เหมือนสมัยก่อนนะครับสามารถเห็นข้อมูลข่าวสารทันต่อเวลาสามารถสะท้อนความรู้สึกทันต่อเวลาแล้วสามารถจะ
ครับ
มีอะไร ปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลข่าวสารในเชิงที่จะสร้างสรรค์หรือในเชิงที่จะ สร้างผลกระทบอะไรต่างๆได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศในเรื่องของชีวิตประจำวัน
ครับ
คราวนี้ในฐานะที่คุณ สุชาติเนี่ย ดูแลเรื่องข้อมูลข่าวสารมานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเอกชน
ครับ
อยากให้คุณสุชาติลองเริ่มต้นตรงนี้ก่อนว่าไอ้คำว่าศูนย์ข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ครับ
ที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเอาในภาคเอกชนในภาคที่คุณสุชาติทำอยู่เนี่ย เนื้อแท้มันมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างเชิญ
ครับ วันนี้ได้เตรียม
คุณสุชาติ
มีสไลด์ก็รบกวนก็
อ๋อมี ครับ
ให้น้องช่วยส่งเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
ต้องเรียนอาจารย์ว่า ชีวิตทุกวันนี้มันขึ้นอยู่กับข้อมูลข่าวสารจริงๆนะครับไม่ว่าจะวันนี้อากาศจะเป็นยังไง นะครับ พวกเราทุกคน ใช้
ใช้ประโยชน์จาก
ประโยชน์นะครับ banking นะครับทุกวันนี้เราก็แม้กระทั่งกด
ข้อมูลข่าวสาร อืมอืม
เอ ที เอ็ม หรืออะไรก็ตามก็ต้อง record ต้องต้องจับจับข้อมูลข่าวสารเก็บเอาไว้ว่าวันนี้ฉันเบิกฉันฝาก
อืม
ฉันโอนอะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่ก่อนที่ต้องเดินถือกระดาษไปบอกกันทุกวันนี้เราเปิดดูในคอมเราก็ดูได้เลย
อืมอืม อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ มีข้อมูลกลับเข้าไปอยู่ในศูนย์ข้อมูลข่าวสาร
อืม
ซึ่งบางครั้งที่เราใช้ไปเราอาจจะไม่รู้นะครับอย่าง ความ อย่างที่เราเราเรามีสไลด์มานะครับอย่างน้อยสุดเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดไม่ว่าจะน้ำท่วมภัยแล้ง
อืม
ล้วนแล้วแต่มีข่าวสารนะครับ มีข้อมูลที่เราจะต้องเอามาใช้
อืมซึ่งมันเคลื่อนไหวออกมาตลอดเวลาอืมอืม
แต่ มันเคลื่อนไหว movement เยอะมากครับอาจารย์แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่นำมาให้เราเอาไปประมวล
อืม
ซึ่งถ้าเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็เอาไปประมวลแล้วก็เอามาแก้ไขปัญหา
อืม
นะครับ
ทั้งในแง่ชีวิตประจำวันและในแง่ ต่อสังคมด้วย
ต่อสังคมรวมทั้งเหตุการณ์
อืม
นะครับอาจารย์อย่างเหตุ ที่ผ่านมาเราเกิดเหตุร้าย
อืม
มีผู้ก่อการร้ายอะไรก็ตามเนี่ย
ในเรื่องของความมั่นคง
เราล้วนแต่วิ่งหาข้อมูลนะครับอาจารย์ว่าเราจะ เอาข้อมูลมาเพื่อวิเคราะห์เพื่อจะแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งตามหาคนร้าย
อืมทำอย่างไรจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อจะได้ดำเนินการให้ถูกต้อง
ทำอย่างไรจะได้ข้อมูล ครับ ก็เลยเห็นความสำคัญของข้อมูลขึ้นมาเยอะขึ้น
อืม
นะครับบนข้อมูลนั้นๆอย่างอาจารย์เดินเข้าสนามบินเดี๋ยวนี้เดินผ่านปุ๊บก็ต้องให้เราเห็นหน้าตา หน้าตาตรงนั้นไปเปรียบเทียบกับในฐานข้อมูลฐานข้อมูลมาจากไหนก็มาจาก Data Center นี่แหละครับอาจารย์ ที่
เหมือนกับเดี๋ยวนี้เราเดินเข้าไปเนี่ยเหมือนกับถูกสแกนถึง อะไรลักษณะเหมือนเหมือนเปลือยเลยเห็นหมดเลย
ครับ เห็นหมดครับ
อะไรต่างๆ
รูปร่างหน้าตาพอเปรียบเทียบปุ๊บคุณคนนี้เป็นใคร มามีประวัติยังไง
บ้าง
คือถ้ามีปุ๊บเนี่ยจะสามารถจะ alert ทันทีว่ามี สีแดงๆโผล่มาในหน้าจอของคนท่านตำรวจบน immigration ว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องสอดส่อง อย่างมีนัยยะหน่อย นะครับหรือเอาคนนี้เขียวไปผ่านไปไม่ต้องทำอะไรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการท่าอากาศยานหรือแม้กระทั่งทางกรมการกงสุล เราอย่างที่อาจารย์บอกครับเราจำเป็นต้อง บูรณาการ ศูนย์ข้อมูลนี้ แต่เรายัง
ในภาคของโทษภาคของราชการเองและกับภาคเอกชน
ครับ
ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะในในภาคราชการเนี่ยอาจารย์ว่ามีความสำคัญมากไหม
จริงๆผมถือว่า
ในในในแต่ละเรื่องเนี่ย เช่นอย่างโทษเรื่องภัยแล้งก็ดี ที่เราเผชิญอยู่ขณะนี้บางทีก็มีผู้คนบอกว่าเอ๊ะ ข้อมูลในเชิงบูรณาการเนี่ยมันสมบูรณ์ไหมบางทีเหมือนกับบางทีเรา เราไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องว่า ข้อมูลข่าวสารของแต่ละหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะและที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อให้การแก้ไขเนี่ยมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
อย่างผมเรียนอาจารย์ว่า เราอาจจะมองในแง่ของอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุ๊บทุกคนร้องหาข้อมูล ฉันอยากจะเห็นหน้าตันนี่ณเวลานี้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 มันเคลื่อนไหวอะไรยังไง ตรงนั้นเป็นทางตรงนะครับอันนั้นเป็นเป็น การต้องการข้อมูลข่าวสารแบบตรง เพื่อที่จะเข้าหาเหตุเพื่อที่จะแก้ไขเหตุเพื่อที่อะไรก็ตามอันนี้ยังเป็นทางตรงครับอาจารย์ ก็ละก็จำเป็นละที่จะต้องมีข้อมูลข่าวสาร อย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของภัยแล้งหรือ น้ำท่วม พวกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องการข้อมูลในทางอ้อมครับ คือเราต้องมี record ว่าเดิมเราเกิดขึ้นเหตุการณ์เป็นยังไงณตอนนี้ระดับน้ำในเขื่อนเป็นแค่ไหน ผ่านมากี่เดือนเรามีความเคลื่อนไหวของน้ำหรือว่าแม้กระทั่งเอา forecast ของ สภาพอากาศมาเป็นตัวประเมินว่าเราจะเจอไหมภัยแล้ง เราจะเจอไหมน้ำท่วม แล้วเราแก้ปัญหาก่อน อันนี้เป็นทางอ้อมที่ส่งผลใหญ่กว่าความมั่นคงคือถ้าเราเกิดน้ำท่วมหรือภัยแล้งกันบ่อยๆผมว่ารัฐบาลก็เหนื่อย
เอ๊ะอาจารย์ใช้คำว่าทางอ้อมเนี่ยในเรื่องภัยแล้งเนี่ยปัจจุบันนี้เราเผชิญภัยแล้งหนักหนาสาหัสเราเราควรจะเรียกว่าข้อมูลทางตรงไหมฮะเพราะขณะนี้เนี่ย <laughs> ผมอาจจะพูดโดยความยังไม่เข้าใจในทฤษฎีของอาจารย์แต่กำลังมองว่าขณะนี้สิ่งที่เราต้องการมากสุดแล้วก็ถกเถียงคือว่า ข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งเนี่ยองคาพยพในภาครัฐเนี่ย ครบถ้วนไหมสมบูรณ์ไหมไอ้นี่คือข้อมูลตรงๆที่ต้องแก้ไขใช่ไหม
อาจารย์พูดถูกอย่างหนึ่งคือมันขาดการบูรณาการซึ่ง
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมไปเรียกว่าทางอ้อมเพราะว่ามัน
หรือมาเป็นทางเทคนิคมันเป็นอย่างนั้น
ทางเทคนิคเนี่ยจริงๆแล้วอย่างไม่ว่าจะเป็นทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งมีเขื่อนนะครับเราก็มีเขื่อนของทางชลประทาน
<laughs> อ่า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  อืมอืม
อันนี้สององค์กรละอาจารย์
อ่าอ่า
พอเราจะอยากรู้ว่า ชลประทานจ๋าคุณปล่อยน้ำ
อืม
เพื่อดันน้ำเค็ม ชลประทานจ๋าจ่ายน้ำเพื่อให้เกษตรกรได้มีเอาไปปลูก
อืมอืม
ทำนงทำนาอะไรก็ตามเนี่ย
อ่าอ่า
ทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็น่าจะต้องรู้ด้วยว่าแล้วคุณนิดน้ำจากฉันเท่าไหร่จากเขื่อน
อืมอืม
ล้วนแล้วแต่เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารทั้งนั้นนะครับ
อืม
บน record เนี่ยที่ผมบอกว่าทางอ้อมจริงๆแล้วตอนที่ปล่อยน้ำไม่รู้หรอกครับ
อืม
ถ้าเราไม่ใช้ข้อมูลเดิม
อืมอืม
ใช้พื้นฐานเดิมนะตอนนี้รู้แต่ว่าโอเค requirement ตอนนี้ความต้องการน้ำเป็นเท่านี้
อืม
ฉันให้เธอได้เท่านี้แต่ทุกวันนี้เริ่มกลับเข้ามา
ทีนี้โทษก็อาจจะเรียนถามต่อไปเลยว่าณวันนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสาร Data Center เนี่ย
ครับ
ของหน่วยราชการเนี่ยมัน มันทันสมัย มันถึงพร้อมที่จะมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างสมบูรณ์อะไรมากน้อยแค่ไหนผมดึงเข้ามาในประเด็น
เรียนเรียนอาจารย์แบบนี้
ที่เราเผชิญหน้ากันเลยเชิญ
เข้าเข้าประเด็นเลยครับอาจารย์ อย่างตอนนี้
อาจารย์
ผมเชื่อว่าทุกกรมใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกกรมสรรพากร
อืมอืมอืม อ่า
พวกนี้มีหมดฮะ ศูนย์ Data Center
อืม
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไหมมีครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เราเห็นว่ามีตามสี่แยกมาถ่ายรูปรถเราได้เห็นกทปุ๊บส่งจดหมายถึงบ้าน
อืม อืม
แต่การประสาน บูรณาการข้อมูลด้วยกัน กับทางขนส่งทางบกว่าเฮ้ยอยู่ เอาไปบอกไอ้นี้ด้วยนะเดี๋ยวปีหน้าต่อทะเบียนไม่ได้เนี่ย ยังไม่บูรณาการกันผมว่ายังมีหลายจุด สรรพากรเอง พอรู้หรือแม้กระทั่งจะเลยไปถึงว่าเฮ้ยถ้าคนนี้มันจ่ายภาษีไม่ครบมันห้ามออกนอกประเทศเลยไปถึงกระทรวงการต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้นะ
ก็หมายความว่าไอ้ข้อมูลในระดับอะไรพื้นฐานใช่ไหมผมอาจจะได้
มีทุกคนมีทุกที่มีทุกกรม
มีทุก มีทุกหน่วยงานทั้งหมดแต่ว่าการที่จะใช้ข้อมูลเหล่านั้นในเชิงที่จะบูรณาการ
ครับ
เพื่อให้สำเร็จเป้าหมาย
อ่าถูกครับ
ของแต่ละองค์กร
ครับ
ถูกไหมอย่างอย่างสรรพากรก็ทำยังไงจะเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมทั้งจราจรก็คือพวกที่ขับรถฝ่าไฟแดงหรือขับรถชนคนแล้วหนีไปทั้งทั้งที่มันก็ปรากฏเป็นข้อมูลหรือมีภาพที่เห็น
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้ไอ้ภาพกล้องที่ ซี ซี ที วี อะไรเนี่ยก็จับได้ทำยังไงเราจะ
ครับ
ดำเนินการเพื่อลงโทษตามตัวบทกฎหมายได้ทันต่อเวลาตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นประเด็นสำคัญที่เรายังอาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ตกผลึก
ครับ
ในแง่ของการใช้ข้อมูล
เอ่อไปไม่สุดครับอาจารย์ผมใช้คำว่าไปไม่สุด
อืม
และทำให้เกิดผลที่เอ่อ นำมาจัดการกับปัญหา
เอ่อไม่ทันเวลา
ไม่ทันเวลาไม่ครบถ้วนและทำให้ผลตรงนั้นเนี่ยไม่ส่งผลต่อ ความมั่นคงไม่ส่งผลต่อประโยชน์ของชาติ
แล้วทำให้วิถีชีวิตของคนทั่วไปเนี่ยก็ทำให้บางทีเนี่ยเขาควรจะได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคอย่างยุติธรรมในกรณีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอย่างเราดูในข่าวเนี่ยกลายว่ามาร้องเรียนต้องมาพบหน่วยงานเพื่อติดตามเพิ่มเติม
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมเกิดเหตุแล้วอ่าหลาน หลานที่ฉันเนี่ยถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉียวอะไรเนี่ยก็กล้องก็ทางตำรวจก็มีแล้วจับก็เห็นข้อมูลแล้วทำไม มันยังไม่เออหยิบยกตรงนี้มาเป็น ข้อพิสูจน์หรือดำเนินการในเรื่องกรรมวิธีในการสืบสวนสอบสวน
อันนี้อาจจะทำได้บ้างแล้วนะครับอาจารย์แต่ว่าก็ยังอยู่ในหน่วยงานเดียว แต่เราไม่สามารถประสานข้าม แล้วก็เรายังเห็น อย่างที่อาจารย์ถามว่าเราจะทำยังไงให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมี ศูนย์ข้อมูลที่มันทันสมัย
ที่มันเชื่อมกัน
แล้วเชื่อมกัน คือ
ปกติเนี่ยมันมันก็เชื่อมกันอยู่แล้วใช่ไหม กระทรวงทบวงกรมต่างๆ
ยังยังน้อยอยู่ครับยังน้อยอยู่ครับ
คุณสุชาติ
คือต้องเรียนอาจารย์ว่าทุกวันนี้เวลาเราซื้อเครื่องมือแกดเจิตทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกเครื่องมือเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยสักไม่กี่ เดือนนะครับมันจะเริ่มมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนั่นเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ศูนย์ข้อมูลเนี่ยต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาต้องมีการ ปรับเปลี่ยนให้ทันสมัย
ไอ้ไอ้ไอ้ข้อมูลที่เข้ามาไอ้เทคโนโลยีเรียกว่าไอ้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มความทันสมัย ความทันเหตุการณ์และทำให้ข้อมูลรวดเร็วอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ อาจารย์ลองนึกถึงสักเอาสักห้าปีที่แล้วก็ได้ครับการที่เราจะโหลดรูปภาพการที่เราจะดูกล้อง ซี ซี ที วี ที่บ้าน เรายัง ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในการดูจากมือถือตอนนั้นเริ่มมีแล้วครับ เพราะว่าสิบปีที่แล้วก็เริ่มมีแต่ก็ดึงดูภาพกระตุกยังดูภาพอะไรไม่ค่อยแต่เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนเปิดมือถือนะครับ ดูที่บ้านได้กี่กล้องก็ได้ครับ จะแปดกล้องสิบกล้องบ้านหนึ่งถ้าติดกล้องสักยี่สิบตัวนี้นะครับเรือคฤหาสน์แล้วนะครับ แต่เปิดดูได้หมดแล้วดู movement สั่งแจ้งเตือนอะไรจากโทรศัพท์ได้หมด ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราลิงก์ข้อมูลนี้แหละครับ ส่งกลับไปหาทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ ใครจะฝากบ้านกับตำรวจอย่างสมมติโครงการฝากบ้านของตำรวจเนี่ย ส่งข้อมูลนี้ไปให้ว่าโอเคดูให้ด้วยคุณตำรวจอาจจะไม่ต้องวิ่งไปตามที่ตามบ้านนะครับ ก็กลับมาถึงบน จอที่วอลลุ่มในสำนักงาน
สำนักงานของตำรวจเอง
ของตำรวจเองแล้วเราก็ดูเองได้
แล้วก็ของประชาชนก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลประสาน
ครับ
ขอความร่วมมือเข้าไปได้
ทีนี้ผมอยากจะก้าวข้ามอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับว่าจริงๆเราเราพูดถึงตรงนี้มันเป็นภาพรวมใหญ่มาก ผมพยายามจะมาเจาะลงลึกไปว่าถ้าณวันนี้เราเห็นถึงความสำคัญของระดับ ที่เราจะต้องให้ ความสำคัญกับศูนย์ข้อมูลเนี่ย
อืม
ขนาดไหน
อืม
นะครับอย่างต่างประเทศเนี่ย เราต้องยอมรับว่าอย่างอเมริกาเนี่ยเขาเป็นเป็นอะไรที่เขาใช้ข้อมูลข่าวสารเยอะมาก เขาก็เลยมี สถาบันที่เขาเรียก Uptime Institute ออกมาเป็นคนเขียนกติกา ว่าเฮ้ยทุกวันนี้ฉันเห็นมาแล้ว จากเดิมที่แต่ละองค์กร หรือแม้กระทั่งเอกชนทั้งรัฐเนี่ยใช้ศูนย์คอมพิวเตอร์แบบ ไม่มีหลักการ ไม่มีมาตรฐาน
ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่
ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่ขยายก็ขยายไม่ได้ถึงเวลาจะปรับเปลี่ยนเนื่องจากคอมพิวเตอร์มันอัปเกรดเร็วมากเลยเลยก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งใช้ไปแล้ว คอมพิวเตอร์ศูนย์ข้อมูลที่ เราต้องการเนี่ย มันต้องใช้งานได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ล่มไม่ดับ อย่างแบงก์อะครับอาจารย์ถ้าศูนย์ข้อมูลหายไปสัก ชั่วโมงหนึ่ง เอาห้านาทีก็พอครับ
คือคือเป็นจอมืด
จอมืดอาจารย์กดเงินไม่ได้โกลาหลแน่นอนครับทุกอย่างนี่
อืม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 เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่
แบกหลักไม่ แล้วเร็วครับ
ทันเวลาและรวดเร็วอืม
ในในเวลา อย่างเวลาทำงานหรือว่าเวลาที่เราซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ก็ตามนะครับ
อืม อืมอืม
ศูนย์ข้อมูลของ บริษัทหลักทรัพย์อะไรก็ตาม เกิดดับไปสักสองนาที อาจารย์ว่าเสียหายเยอะไหม เยอะมาก
อืม
แล้วมันก็ส่งผลต่อเนื่องไปเยอะ
อืม
ทีนี้มันก็เลยมีไอ้องค์กรที่ว่านี่ครับ Uptime Institute เนี่ยเขาก็เลยมาเซต
ไอ้นี่สำคัญในอเมริกา
แล้ว ในอเมริกาเริ่มต้นครับแต่ตอนนี้เขาขยายไปทั่วโลก
อืม
ขยายไปทั่วโลกคือไปบอกกับทุกคนในโลกนี้ว่าเฮ้ยฉันเซตกติกาขึ้นมาให้ ว่าใครก็ตามที่จะทำ Data Center
โดย อเมริกานี่เป็นตัวกำหนดขึ้นมา
เป็นตัวกำหนดขึ้นมาเขาตั้งตัวเองเป็นสถาบัน
อืมอืม
แล้วก็มาให้ มาตรฐานกติกาของคน
อืมกำหนดมาตรฐาน
กำหนดมาตรฐานให้ว่าเฮ้ยถ้าทำไปเนี่ยใน
อืม
รูปแบบ นี้เราเรียกว่าอะไร แล้วไอ้รูปแบบนี้มันจะสามารถทำให้ศูนย์ข้อมูลอยู่ได้แบบไหนมีความมั่นคงแค่ไหน
อืมอืมอืม
ที่จะไม่ดับ ที่จะไม่ทำให้ระบบเนี่ยล่มไป
อืม อืม
แล้วก็มีกติกาหรือแม้กระทั่งมาตรฐานมาบอกว่าในการที่คุณจะไม่ให้ดับเนี่ยคุณต้องทำยังไงบ้าง
อืม
บวกกับตอนออกนี่คือตอนออกแบบนะครับ บวกกับถ้าเกิดเราใช้ศูนย์ข้อมูลอยู่ไม่ใช่เราไปยืนดูมันทุกวันไม่ใช่ครับ เราต้องมีคนดูแลแบบไหน เราต้องดูว่าในกี่ชั่วโมงหรือศูนย์ข้อมูลถ้าเป็นความสำคัญจริงๆไม่สมควรจะมีคนไปยืนเพ่นพ่านนะ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่ง วิธีการ ที่จะป้องกัน
อืม
อย่างว่าในศูนย์ข้อมูลเนี่ยหลักๆนะครับต้องใช้ไฟฟ้าต้องใช้เครื่องปรับอากาศ เพราะว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยปกติถ้าเราใช้เราจะรู้ว่ามันจะร้อนมันจะร้อนมากครับอาจารย์ เราต้องมีความเย็นเนี่ยป้อนให้มันตลอดเวลา
อืมอืม
ให้ถูกทิศทาง
อืม
ที่ตัวมันจะไม่ร้อนเมื่อไหร่ที่มัน overheat มันดับเลยครับ หรือถ้าไฟไม่มาก็ดับ
ดับก็เท่ากับยุ่งเลย
ยุ่งครับ
อืม
อองค์กรนี้ก็จะมี มาตรฐาน มีรูปแบบ
อืม
มาให้เราว่า ศูนย์ข้อมูลพวกนี้ จะถูกออกแบบให้ถูกต้อง แล้วจะออกแบบอยู่ในขั้นไหน อยู่ในชั้นของความน่าเชื่อถือหรือว่าความมั่นคงขนาดไหน เขาแบ่งฮะเขามีทั้งหมดสี่ขั้นก็คือ tier หนึ่งสองสามสี่ tier หนึ่งผมข้ามเร็วๆนะครับอาจารย์ตรงนี้มันมันมันเป็นเรื่องของวิชาการ
อ่าฮะฮะอืมอืมลองลองให้รู้ว่าว่าเออว่าไอ้หลักการสำคัญสำคัญเนี่ยของสถาบันอันเนี้ยซึ่งกำลังเซตเป็นมาตรฐานให้ประเทศต่างๆนำไป
ครับ อ่าใช่ครับ
ปฏิบัติ
แล้วเขาก็มีเขาก็มีออกมาเหมือนอย่างผมเนี่ยวิศวกรไฟฟ้า
ใช่ไหม อืม
เขาก็จะบอกว่าโอเคอยู่มาอบรมกับไอแล้วฉันจะสอบอยู่
อืมอืม
สอบเพื่อให้ได้เป็นคนออกแบบที่มี certify
อืม
มีใบ ประกาศจากเขา
อืมอืม
แล้วอย่างพวกผมอย่างผมเนี่ยไปที่ฮ่องกง
อืม
เขาจะมีฮ่องกงอินเดียออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งที่อเมริกาเองหรือแม้กระทั่งที่ยุโรปเนี่ยเขาจะวนไปเรื่อยฮะเพื่อที่จะเปิดการอบรมและสอบ ให้ได้ใบ
อืม
certify กับพวกวิศวกรทั่วโลก ให้มีมาตรฐานเดียวกัน
อืม
ซึ่งโอเคผ่านมาไปไปไปสอบไปอะไรมาก็ยากใช้ได้อยู่อาจารย์
แต่ของเราขณะนี้ยังไม่ได้เซตเป็น จัดตั้งเป็นสถาบันขึ้น
ทาง เอ่อทาง วิศวกรรมสถานนะครับก็ เริ่มเรื่องนี้ก็เริ่มไปเยอะแล้วครับเขียนกติกาอะไรขึ้นมาบน เอ่อ
แต่ยังไม่มีกฎหมาย
ยังครับยังครับยัง
เอ่อที่จะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ยังครับ ยังครับก็ยังเป็นอะไรที่ทาง
อืม
สภาวิศวกรกับทางวิศวกรรมสถานก็มีความคืบหน้าตรงนี้ไปเยอะพอสมควรผมเห็นมีการสัมมนาหลายหน
อืม
มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็รวมทั้ง วิศวกรของเราก็ไป รับรู้ไปอบรมไปสอบ ไอ cert ตัวนี้จากที่ทางอัพไทม์เขาจัดเข้ามา
อืม ตรงนี้หมายความก็ต้องเป็นสถาบันที่ทางราชการ เป็นผู้ตั้งขึ้นมาหรือเป็นคล้ายๆเป็นองค์กรอิสระ
ตอนนี้ยังเป็น ยังเป็นเรื่องของ
เออ
เอ่อ เอกชนคุยกันมากกว่าครับอาจารย์
อ๋อ
แต่ว่าก็มีภาครัฐเข้ามา
อ่ะแล้วแล้ว ในในสหรัฐในสหรัฐขณะนี้ก็เหมือนกับว่าเขาได้เซต หมายความว่าจัดตั้งขึ้นมาเป็นองคาพยพของ รัฐบาลหรือว่า
เอกชนครับเป็นเอกชนครับก็ตั้งตัวเป็นเป็นสถาบัน
อืม
ทางเอกชนที่ศึกษาด้านนี้ที่ให้การ รับรองด้านนี้
อ๋อเพราะงั้นก็ก็คือเหมือนกับเป็นการ อะไรกำหนดแนวความคิดหรือกรอบความคิดเกี่ยวกับเรื่อง Data Center ขึ้นใหม่ ซึ่งยังยังไม่มีผลในการที่เป็นตัวบทกฎหมายเพื่อที่จะใช้ปฏิบัติทั้ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อเมริกาเองกับในประเทศต่างๆซึ่งต้องการให้เป็นมาตรฐานสากล
ครับ ครับแต่ว่าเป็น เป็นกติกาทางวิศวกรรม
อืม
เป็นกติกาทางวิศวกรรมมากกว่าครับยังไม่ได้ออกเป็นรูปของกฎหมายหรืออะไรก็ตาม
อืมอืมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการวันนี้ก็รู้สึกเวลาจะหมดซะแล้วนะครับก็ยัง
หมดแล้วครับอาจารย์
พูดกันครับในตอนแรกก็คงจะหมดเท่านี้แหละครับแล้วก็คงจะต้องพูดกันสืบเนื่องอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับอาจารย์ครับ
นะคุณสุชาติเพื่อจะขยายความให้เห็นว่าคือความจริงสิ่งที่เราพูดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็โยงไปในทั้งในแง่ของศูนย์ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ใน ส่วนที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วก็ในภาพรวมก็คือรวมทั้งความมั่นคงของชาติเพราะความมั่นคงของชาติก็คือความมั่นคงของประชากรในประเทศโดยรวมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องยุติเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
คุณสุชาติมโนมยางกูล
ครับผมอาจารย์
ซึ่งมาให้ความรู้แก่เราในวันนี้และคงจะต้องพบกันอีกครั้งในคราวหน้า
ครับ
ขอบคุณคุณสุชาติครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
แล้วลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ